ต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ ที เอ็กซ์ ด้วยนะ วันนี้จะพาเล่นเกม Avatar World อีกรอบครั้งที่สอง ครั้งแรกนี่ก็คือแบบ เล่นเป็นแสดงอะไรต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกัน คราวนี้มาเป็นรูปแบบใหม่ นี่คือสถานที่ศูนย์เด็กรวม ส่วนกล่องของขวัญไปดูที่ช่องพี่โพนี่นะ เป็นกล่องของขวัญที่ใช้โค้ดนะ ใครติดตามช่องนั้นก็น่าจะรู้อยู่แหละนะ เป็นหวัดนิดนึง ไม่นิดอะ ไปเลย อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ศูนย์เด็กรวมกัน เริ่ม โอ้เข้าตาเข้าตา วันนี้ฉันมาเป็นรปภนะ เออฉันนั่ง ฉันลืมนั่ง ฉันนั่งผิดฝั่ง วันนี้เราจะทำอะไรดีเนี่ย โอ้ย บ้านเราก็ไม่เห็นมีโทรศัพท์เลยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ บ้านเราไม่เห็นมีโทรศัพท์เลย อืม ไม่มีโทรศัพท์จริงด้วย อืม โทรศัพท์บ้านเราก็ไม่มี ใช่ไหมบัลเลอร์ ใช่ครับ บัลเลอร์กับคิลเลอร์ คนไหนบัลเลอร์เอ่ย ผมฮะ คนไหนคิลเลอร์ ผมฮะ นี่บัลเลอร์ ว่าไงเหรอคิลเลอร์ บ้านของเรามีสัตว์เต็มเลย ใช่ มีทั้งหมา มีทั้งแมว เหมียวเหมียวมีเมียวมีเมียวเมียวเหมียว เป็นอะไรอ่ะ เป็นแมวไง พูดภาษาแมวไม่ได้อ่ะ ร้องทำไม อืมอ่อนซะด้วยไม่ชอบอ่ะ หมาก็ไม่เป็น <laughs> เสียงมันตดเหรอ เฮ้ยบัลเลอร์คิลเลอร์แล้วก็บ๊อบขาว แล้ว โอ้ยบ้านเรานี่มีเยอะ แล้วชั้นสองแล้วเด็กๆใครดูล่ะ ก็มีพวกแม่บ้านอยู่นี่ แม่บ้านก็พี่เลี้ยงแม่บ้านก็อยู่ข้างบนหมดแล้วนี่ อ๋อ นี่ซัน หืม ว่าไงเหรอ ดิว แล้วพี่ไซมอนล่ะ ไซมอน พี่ไซมอน ว่าไง วันนี้ไม่ไปหาอะไรเหรอ ก็วันนี้กะว่าจะไปหาโทรศัพท์แล้วก็เครื่องเกมอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมไปหาเอง แหมไอ้น้องตัวแสบ เรื่องเกมเกมนี่ไม่ได้เลยนะ เฮ้ เดี๋ยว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  รีบไปไหนอะ ลืมเอากล่อง ไปยังไงเลยไม่มีกล่องอ่ะ เออจริงผมลืม มาเอากล่องมา ยังไง มันถือได้ไหม คือมันเป็นบั๊กอะตัวเด็กถือสัตว์แล้วมันจะหายอะถ้าเราวาร์ปมา ที่อื่นอะ มันจะหายไปเลยอะ ดูซิว่าคราวนี้มันจะหายไหมกล่อง หายไหมหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดคนเว้ย ไม่หายไม่หายไม่หาย สงสัยมันเด็กมันบั๊กอะ ยังไงทุกคนกล่องโค้ดเต็มเลยเนี่ย แต่วันนี้เราจะมา นี่ เดี๋ยวมันมีของในกล่องด้วยอ่ะ เฮ้ยชุด เอาใส่ลงไป โอ้ย บอกแล้วว่าวันนี้จะมาเอาของโกงเกมมาแล้วสักอย่างอ่ะ ของที่มันเกี่ยว เอาเครื่องเกมไปด้วย หมดยังวะ แล้วมั้ง ที่แรกก็หมดไปแล้ว แต่ยังไม่หมดนะข้างบนเนี่ย เอ้ยข้าง ยังไม่หมดนะ อ่ะทำไมลงไปไม่ได้ เดี๋ยว อี พี สองค่อยว่ากันเพราะตอนนี้ปวดท้อง เข้าห้องน้ำ โอเคงั้นขอตัวลาแค่นี้ไปก่อน บ๊ายบาย อี พี สองหาเจอแน่ อี พี สองก็จะได้ของทุกอย่าง แต่ก็จะบอกให้ว่าสถานที่มีที่ไหนบ้าง ที่แรกคือบ้านหลังนี้ที่เยอะๆนะ ที่ที่สองจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรืออะไรเนี่ย บ้านเมนชั่นสามชั้น อันที่สามก็เป็นโรงเรียนนะ หนึ่งหาปุ่มมัน ก็ไปดูได้เลยนะ ถ้าใครอยากให้หาอะไรอีกก็บอกได้ เฮ้ แค่เพียงแค่นี้ขอตัวลากันก่อน บ๊ายบาย